ตรงจุดประชาสัมพันธ์นะคะ ท่านใดมีสมาร์ทโฟนสามารถลงทะเบียนได้ทันทีโดยการใช้
เรามาถึงเทศกาลขนหัวลุกปีที่สองนะครับ
คิว อาร์ code นะคะ
ที่โรงงานมักกะสันแล้วนะครับ
ขอจากเจ้าหน้าที่ staff ที่ยืนอยู่ได้เลยนะคะจะได้ไม่ต้องมา
แต่บรรยากาศในงานอาจจะค่อนข้างเงียบไปนิดนึงนะครับ
เขียนกรอกนะคะ หรือว่าท่านใดมีปัญหา คิว อาร์ code ใช้ไม่ได้ในการลงทะเบียนนะคะ ขอความกรุณามาเขียนลงชื่อนะคะ ที่ตรงจุดประชาสัมพันธ์จะมีน้องยืนอยู่
จะเป็นบริเวณเข้างานนะครับ โซนทานข้าวนะครับจะอยู่บริเวณใต้ทางด่วนนะครับเท่าที่ดูนะครับ ได้บรรยากาศนะครับ มีเสียงระฆังรถไฟด้วยนะครับ รถดาเวนพอร์ตหนุมานนะครับก็ยังจอดอยู่ข้างๆโรงรถจักรประวัติศาสตร์นะครับ ก็ปีนี้ก็ถือว่าไม่ได้คึกคักมากนะครับแต่บริเวณโซนโรงรถจักรประวัติศาสตร์นะครับ ก็ยังเหมาะกับการเข้ามาชมอยู่ดีนะครับ มีร้านกาแฟด้วยนะครับ รถรางเก่านะครับถูกปรับปรุงเป็นตู้เสบียงสำหรับร้านกาแฟนะครับ แล้วก็มีสเต็กด้วยนะฮะ มีโมเดลรถไฟนะครับสำหรับการโชว์นะฮะ ก็ยังยืนยันนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยเข้าโรงงานมักกะสันนะครับ ช่วงเวลานี้นะครับช่วงเทศกาลขนหัวลุกนะครับ ยี่สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม หกเจ็ด เนี่ยเหมาะกับการมาชมเป็นอย่างมากนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าขายหรือว่าชิมหรือว่าสำหรับ วี ไอ พี นะครับไม่แน่ใจ เป็นบริเวณรถพยาบาลนะครับ ขึ้นไปชมดีไหม อุ้ย อุ้ย อ๋อวันนี้เขามีงานต้อนรับ วี ไอ พี นะครับก็เลยไม่ได้เปิดให้ขึ้นไปชมข้างบนนะครับ ก็ไม่ได้เขียนป้ายบอกไว้เนาะ รถรับรองแขกพิเศษนะครับ เป็นรถขบวน วี ไอ พี ที นะครับ บริเวณมุมนอกของโรงรถจักรประวัติศาสตร์นะครับอาจจะดูมืดนิดนึงนะครับเพราะว่าแสงมันอยู่แค่ด้านในเท่านั้นนะครับ ทางด้านโรงงานก็จะค่อนข้างมืดนะครับ ปีนี้รปภ.ค่อนข้างจะเข้มงวดนิดนึงนะครับ บริเวณบริเวณโซนทานอาหารนะครับหรือฟู้ดคอร์ทนะครับเรียกก็ได้นะครับ ก็จะมีอาหาร อาหารเย็นนะครับอาหารจานหลักนะครับให้เลือกหลายอย่างอยู่นะครับราคาก็เริ่มประมาณหกสิบบาทนะครับ อย่างเช่นก๋วยเตี๋ยวนะครับข้าวขาหมูนะครับ ซาลาเปานะครับ วันนี้เป็นวันแรกนะครับ เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนะครับ อาหารก็จะมีหลากหลายนะครับ แล้วก็มีการแบ่งโซนเป็นสัดส่วนกันค่อนข้างดีนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมบรรยากาศรวมๆนะครับว่าในงานขนหัวลุกปีนี้นะครับ มีอะไรแตกต่างไปจากปีก่อนๆบ้างหรือเปล่านะครับ พระอาทิตย์ตกประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับ ก็จะมืดเร็วนิดนึงนะครับ มีมุมสำหรับการเข้าไปถ่ายผีด้วยนะฮะ ลองไปดูหน่อยดีกว่านะครับ นี้เป็น ซุ้มดูดวงนะครับ อาจารย์มาร์กนะฮะ อาจารย์มาร์ก บรรยากาศภายในนะครับ การเดินต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ มีแขกมาต้อนรับเราอยู่นะครับ บริเวณที่เป็นโซนจัดรถรางนะครับ ยังมีความเปลี่ยวนะครับ ยังคงยืนยันว่าถ่ายช่วงกลางวันดีกว่านะครับ บรรยากาศรถรางนะครับ ในโซนที่เป็นโซนเครื่องเล่นนะครับ ก็ เหมาะกับการให้พ่อแม่พาเด็กๆมา ทำกิจกรรมครอบครัวนะครับม้าหมุนโตงเตงนะครับ โซนเครื่องเล่นนะก็จะมีของรับประทานเยอะอยู่พอสมควรนะครับ แต่ผู้คนยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ มีกิจกรรมการละเล่นด้วยนะครับ เราไปดูใกล้ๆกันดีกว่า มีสาวน้อยตกน้ำนั่งเหงาๆอยู่นะครับ มีสาวน้อยตกน้ำหลายคนซะด้วยสิ พริตพริตตี้ตกน้ำนะครับ มันจะเป็นโซนพริตตี้ตกน้ำนะครับ มาดูพริตตี้กันนะครับ ดูพริตตี้ก็จะนั่งไหวเหงาอยู่นะครับ ได้อยู่ได้อยู่ อันนี้คือพริตตี้นะครับพริตตี้สาวน้อยตกน้ำนะครับ ใครที่สนใจอยากเล่นสาวน้อยตกน้ำนะครับก็มาที่โซนเครื่องเล่นนะครับ ก็มีสาวน้อยพริตตี้อยู่ประมาณหกท่านนะครับ ที่จะรอในการเล่นกิจกรรม กับบรรดา ชาวที่มาเอ่อขนหัวลุกกันนะครับ สนนราคากิจกรรมนะครับก็ตามนี้เลยนะครับ ชิงช้าสวรรค์สามสิบพริตตี้หนึ่งร้อยนะครับ มีทางผีผ่านด้วยนะครับ จุดจำหน่ายคูปองก็จะอยู่บริเวณโซนเครื่องเล่นนะครับ ถัดจากโซนเครื่องเล่นมาก็เจอโซนของกินอีกแล้วนะครับของกินของใช้นะครับ ก็จะเหมือน feel งานวัดนะครับ เป็นร้านขนมจีนนะครับ ก็ครับ ก็ดูเหมือนในงานน่าจะรองรับแขกที่จะมาร่วมงานอีกหลายพันคนเลยนะครับ ตรงนี้อาจจะยังไม่ค่อยประชาสัมพันธ์ไม่ค่อยดีนะครับก็เลย อาจจะดูเงียบเหงาไปสักนิดนึงนะครับสำหรับเทศกาลขนหัวลุก วันแรกนะครับของปีสองห้าหกเจ็ดนะครับ จะเป็นโซนของกินนะครับ ร้านนี้ของกินคนเยอะอะไรเอ่ยอ๋อของเด็กๆนั่นเอง เดี๋ยวพาไปชมโซนอื่นกันต่อนะครับ ตามทางก็จะมีร้านค้านะครับ เออตรงโรงเรียนช่างนี่รู้สึกจะมีโซนโซนผีๆหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เจอผีเปรตอยู่ข้างๆรางรถไฟนะครับ จะเป็นโซนทางผีผ่านนะครับ คล้ายๆบ้านผีสิงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่เห็นคนต่อคิวกันยาวทีเดียวนะครับโอ้มือตื้อๆเลย คนต่อคิวกันยาวเหยียดเลยนะฮะ อันนี้คิวของเอ่อ ชาวบ้านที่มารอเล่นทางผีผ่านนะครับ คิวยาวทีเดียวเลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นมาไหว้พระไหว้ศาลเจ้านะครับ เวทีหลักก็จะอยู่ใต้ทางด่วนนะครับ แต่ส่วนจะมีการแสดงอะไรบ้างนั้นไม่ทราบจริงๆนะครับ โซนดูดวงนะครับ มีอนุสาวรีย์โลห้านะครับ ตั้งอยู่ข้างหน้าอาคารคลังพัสดุนะครับ สำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปนะครับ มางานนี้น่าจะไม่ผิดหวังนะครับ เพราะว่ามีมุมที่เล่นแสงสีอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ แผนผังโซนต่างๆนะครับ นี่จะเป็นโซนขายของพวกมูนะครับ แล้วก็ขายของกระจุกกระจิกนะครับ ก็จะเป็นฟิลงานวัดนะครับ แต่ว่าอาจจะดูเงียบเหงาไปสักนิดนึงนะครับ จริงๆจะว่าไปแล้วตรงจุดนี้ ถ้าที่เห็นถ้าจะขาดก็คือขาดร้านเบียร์นะครับเพราะว่าไม่ค่อยเห็น ไม่ค่อยเห็นร้านเบียร์นะครับ ก็จะเป็นเทศกาลฮาโลวีนแบบไทยๆนะครับ ที่ โรงงานมักกะสันเขาจัดขึ้นนะครับเป็นปีที่สองแล้วนะครับ แต่ปีนี้ค่อนข้างเข้มงวดนะครับเรื่องพื้นที่แล้วก็การจัดโซนนิ่งนะครับ ก็เลยทำให้รู้สึกว่า จะกร่อยๆไปสักนิดนึงนะครับ ตรงนี้ควันขโมงโฉงเฉงเลยครับ
ไปตรงที่เราซื้อไอ้นั่นแหละตรงที่หนูซื้อรองเท้าก่อน
มีบริการถ่ายรูปติดวิญญาณด้วยนะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะฮะ ก็ใช้บริการช่างภาพถ่ายติดวิญญาณได้นะครับ
บริการถ่ายภาพติดวิญญาณให้นะครับ
นี่ฮะ เขาบริการถ่ายภาพติดวิญญาณนะครับ ใครยังไม่เคยถ่ายภาพติดวิญญาณนะครับ ก็ลองมาดูกันได้นะครับ
วิญญาณให้นะครับ
คือไม่แต่งสีนะจริงๆแล้วมันก็สยองอยู่แล้วนะครับสำหรับรถไฟเก่านะครับ ก็จะมีซาวแถมมาให้นะครับ
นะคะ หลังออกมาจากป้ายรถไฟสีน้ำตาลแล้วเนี่ยก็จะเจอกับ ศาลอะไรนะคะคือพระพิฆเนศนะคะแต่ว่านะคะคือเหมือนเหมือนก็ละเอียดนะคะพระนาคปกนะคะเป็นพระศักดิ์สิทธิ์นะคะที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้หรือใครอยากขอ โชคขอลาภเดินไปสุดทางตรงทางผีผ่านจะเจอแม่ตะเคียนไปขอโชคขอลาภจากท่านนะคะ สวัสดีค่ะท่านใดเข้ามาร่วมงานแล้วนะคะขอความกรุณามาสแกน คิว อาร์ Code เพื่อร่วมงานนะคะหรือว่าลงชื่อตรงจุด ลงทะเบียนประชาสัมพันธ์ได้เลยนะคะ ท่านใดเดินเข้ามาในงานแล้วนะคะขอความกรุณาลงทะเบียนนะคะให้ที่จุดประชาสัมพันธ์นะคะท่านใดมีสมาร์ทโฟนนะคะรบกวนนำสมาร์ทโฟนสแกน คิว อาร์ Code นะคะหรือว่าไม่สะดวกสแกน คิว อาร์ Code นะคะมาลงชื่อได้ที่หน้าเต็นท์ประชาสัมพันธ์
สายรถจากไอ้น้ำนะครับ
ค่ะท่านใดที่เดินทางเข้ามาร่วมงานนะคะขอความกรุณาลง
อยู่ด้านบนนะครับของ
มาลงทะเบียนให้ที่แผงประชาสัมพันธ์นะคะโดยการสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะคะโดยการขอ คิว อาร์ Code นะคะจากเจ้าหน้าที่ที่ยืนอยู่ทางด้านหน้านะคะหรือว่าท่านใดมีปัญหา ไม่สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้นะคะ เอ่อของสมาร์ทโฟนนะคะสามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อลงทะเบียนเข้างานร่วมงานได้เลยนะคะหรือว่าท่านมีสมาร์ทโฟนที่ลงทะเบียนนะคะ
Eerie feels so neat. Lights are flicker in the night. Crowds all gather, feel the fright. ตลาดขนลุกขนหัวลุก เสียงหมาเห่าหอนวังเวง Goosebumps moving around. Lose yourself in the bizarre. Goosebumps ตลาดขนลุก
ความกรุณา ลงทะเบียน
ตลาดขนลุก
นะคะ การลงทะเบียนนะคะสามารถลงได้โดยสแกน คิว อาร์ Code นะคะโดยขอ คิว อาร์ Code จากเจ้าหน้าที่ด้านหน้า
ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับถูกอกถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับก็คงจะมาถ่ายวันเดียวนะครับคงไม่ได้มาถ่ายอีกแล้วนะครับ โอเคขอบคุณที่รับชมนะครับสนใจมาเดินงานก็มาเดินงานได้นะครับ ยี่สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด ที่โรงงานมักกะสันนะครับ กับเทศกาลขนหัวลุกนะครับ Goosebump Market นะฮะ ปิดท้ายด้วยขบวนสปรินเตอร์ เก้าเก้าแปด นะครับจากจุกเสม็ดนะครับ อะไรสติกเกอร์นะครับ